จับมาเนี่ย สามเณรตั้งใจให้พรนะลูก อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง แข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวยเด้อ
อยู่พังบ่ครับ
อยู่นั่นล่ะ คำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้ว บ่ได้ บ่แม่นห้วยไผ่นี่ ห้วยไผ่เพิ่นสิมาอีกอยู่คณะหนึ่ง 62 รูป ได้นัดกันเนาะ
เพิ่นมาจักโมงวันไผ
สิมานำกันนี่แหละจะ
อ๋อ สาธุ สาธุ เพิ่นเหลือ 60 เนาะ
แล้วก็
เพิ่นยังเหลือ 60 ยายไปเอาหยังเกาะ
เอาโลด เอาโลด อีหยังเอาโลด
ยายเล่าให้ถ่ายอีหยังสักอย่าง
ปีกายก็มาอยู่นี่เนาะ ปีกาย
มาคู่ปีนั่นล่ะ
เห็นคู่
ปีนี้ไปบวชอบรมอยู่ศรีอุดม ก็เลยบ่ค่อยได้มา ว่าแต่กระจายโต
นี่ผู้ใหญ่พี่จะอุ้ย
แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงเด้อ เดี๋ยวกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลกันนะ